สวัสดีครับพบกับผม Raptorly อาร์ หก นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีในเวลา ตีหนึ่งห้าสิบห้านะครับเกือบตีสองนะครับเกมชื่อเกม Phasmophobia นะครับอยู่ในเกมในเกมใน Steam นะครับผมแล้ววันนี้ผม Raptorly นะครับมากับเลตตี้นะครับผมคู่หูคู่ฮานะครับผมก็ ทักทายนะครับผม
จ้า
<laughs> Yeah, boy.
โอเคครับเราไปเริ่มกันเลยครับอ๋อลืมบอกนะครับวันนี้เป็นด่าน Street Street House บ้าน เล็กนะครับ
Street House Street House
แบบแล้วก็เล่นแบบ Professional นะครับก็เล่นกันแค่สองคนนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพราะอะไรไปดีอ่ะ
ก็กุญแจ
อ่า เก็บละ อืม
โอ้โห
เอาอะไรไปดีพี่เอาอะไรไปบ้างอ่ะ อ๋อได้ละ แล้วก็
โอ้ยดักคอเด้อดักคอเด้อ
หมดเลย ผมนั่งตัวซีไม่ถนัดเลยอะ เอาว่ะ
สิบสองว่ะเออสิบเอ็ดว่ะโก้เฮ้ย
เฮ้ย
โก้พี่ว่าห้องนี้แหละ
โอ้โหเสียงดังอย่างโอ้โหโคตรดังเลยพี่ผมไม่ได้ปรับ
ห้องนี้แหละโก้
แล้วพี่เปิดไฟอะผมกลัว เปิดตรงไหนวะพี่
อี เอ็ม ห้าโก้
อ๋อ
ห้าห้า
เฮ้ย
ห้า อี เอ็ม ห้า
ห้าเหรอ
ห้าห้า
โอเคพี่
ปิดไฟด้วยโก้มันปิดไฟ อย่าตดนะ เปิดวิทยุด้วยโก้
พี่แล้วผมปรับเสียงไว้เต็มร้อยพี่
เสร็จ พี่ก็เปิดเต็มร้อยแล้วก็
อ๋อมันปรับได้แล้วโอ้ my god ก็ยังชั่วพี่
แปดเจ็ดอุณหภูมิเจ็ดห้าโก้ โอเคเรารู้ว่าอยู่ตรงนี้ เราก็มาวางก่อน
เอาปิดวิทยุนะ
โอเคนะครับ คือเป็นการหาเร็วมากนะครับ
เฮ้ย
มือถือวะ เดี๋ยวผมผมตอนนี้มือผมมีแค่ไฟฉายนะเดี๋ยวผม จะเอาเรือ
มีสมุด วางสมุดที่เตียง
เกลือแล้วก็กล้องไปดีกว่า ก็เอาเทอร์โมมิเตอร์มาหน่อยไม่ใช่เทอร์โมมิเตอร์ที่ก็ถ่ายรูป สำรวจบ้านก่อนไหมเผื่อมีวิชา
พี่ว่ามันอยู่ห้องไหน
ห้องเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าอุยจา
ก็ วางตรงนี้นะอุ้ยก็ freezing freezing
โอ้ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ แปลของก่อน
ไหนอะไม่เห็นมีเลยบ้า
พี่ควันออกจากปากโก้
ใช่เหรอ
ใช่ จริงๆไม่ได้ประดุบุหรี่
สูบบุหรี่เปล่า อ๋อขอโทษ เฮ้ยไฟอยู่นี่ว่ะ กระดาไม่อยู่นี่อะพี่
ไม่เจอ
แต่ว่าอยู่เบสเมนต์ปะ
โลกวิจาไม่มี มีไม่ได้หรอ
มีปะ เฮ้ย นี่ไง
ไม่มี ไม่มีวิจา
ไม่มีวิชา
เดี๋ยวเพิ่งโชว์อภินิหารนะ ขอลอง
พี่ต้องไปก่อนผมนำว่ะเอ้ยผมตาม
Freezing ก็
อุ้ยใช่เหรอผมไม่เห็นมีเลย
จริงๆใช่ใช่ เข้าประตูไปควันออกเลย
ตาเราไม่มีไร้สาระ
โอเค ภารกิจก็คือไล่ผี Holy Water เราหาไม่ได้มันห้องมันไม่มีห้องน้ำอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกล้องอีกมุมไหม
เนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างๆห้องนี้นี่ได้อยู่เปล่า
ได้หรอปะเอาก็ไป
รอดิขอเอากล้องมาตั้ง
เจ็ดสิบหกสิบวะก็
ฮอลเวย์ อะไรคืออังกฤษเว้ย Phantom
โอ้ โว้โว้โว้ โว้โว้
Phantom กับ Banshee ใช่ไหม
Give us a sign.
ใช่พี่ Phantom จะ low sanity
โอเค ภาพจะโลเซเลตี้ เดี๋ยวขอ
พูดเบาเปล่า
อุ้ยตกใจ
พอดี เปิดไฟพี่ แหมเรามีสมุดแล้ว ผมให้พี่เปิดเลย
Are you here? โอ้ยสัตว์
โอ้โห
สัตว์ โอ้ขอมาได้ครับหยาบด้วยนะครับ อย่าโยเพียมาละก็
ไปดิพี่ล่าได้พี่ชวนผมเล่นเองไม่ใช่เหรอมึงจะเปิดฟังกูดิ พี่
โยนของมาโยนของก็
พี่ไฟฉายพี่กระพริบเหรอ
โยนไม้กางเขนเลย กลัวว่ะขนลุกผมไปละ ผมผมลุกมากแล้วครับตอนนี้ดูได้
พี่ลองถามพี่ลอง พี่ลองถามมันดิ
มันไม่ตอบมันต้องหา fingerprint กับ ghost orb แล้วตอนนี้ fingerprint เราไม่เจอ
อ๋อเออ
ออกก่อนก็ออกก่อน เดี๋ยวไม่ได้ออก
เฮ้ย
ออกก่อนเดี๋ยวไม่ได้ออก
ไม่อยากให้เราออกว่ะ โอ้พี่กลัวพี่ขี้กลัวไง
<laughs> กลัวดิโอ้โห
รอหน่อยดิ รอหน่อยดิ
โอ้สกิกาพุสิก็
เอาพี่ว่าตัวไหนวะ
ตัวอะไร
มัน low sanity อ่ะ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
นั่นสิ่งที่เราต้องการ
มันไม่ออกจากห้องเลย
Go down กับ fingerprint เหรองั้นเราต้องเรียกมันพี่ พี่อยู่นี่แหละ
เออนะอย่าเพิ่ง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 ทิ้งพี่อย่าเพิ่งทิ้งพี่
ผมไม่ติดอ่าผมอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า หน้ารถเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวก็เว้ย
ผีตนนี้ชื่อว่ามาร์กาเร็ตแจ็คสันพี่
Margaret are you here?
ออกมาทำไมเนี่ย
<laughs> วิธีลุกสุดวิธีลุกสุดนะครับก็คือ พูดชื่อแล้วก็ออกมานะครับเดี๋ยวพี่พี่เซ็ตกล้องใหม่แล้วเราไปดู
แจ็คสัน
ดูคนเอากันก่อนนะครับผม
เฮ้ยนั่นไงพี่ม่าน
อ๋อ โอเค
เนี่ย โอ๊ยตกใจหมด
ก็มันไม่ขึ้นนะ
เพราะมันไม่มีอะพี่ Are you there? เราต้องให้มันมาใช่ไหมเราถึงจะเห็น fingerprint ใช่ไหม
ไฟดับก็
ใช่ใช่เหรอ
ใช่
พี่ไป พี่ไป อ๋อตกใจเราก็นึกว่ามันปิดเอง ไปดิพี่ ผมแกนำเอง
พี่ถือไม้กางเขนก็
ทำไมพี่ถือไม้กางเขนอะ
พี่เป็นพ่อพระ
โอ้ไปแล้ว
โอ้โห
<chuckles>
Are you curious?
โอ้โดนแน่เลยว่ะ
Where are you? Where are you? เดี๋ยวพี่อยากได้อันนี้บ้างเลย เทอร์โมมิเตอร์อยู่ไหนอะก็
พี่
เอา อี เอม เอฟ วัดไปในห้องน้ำสิ
อุ้ย เต็มเลยเหรอ่ะ
ตะกี้ห้า
อุ้ย
Do something.
อุ๊ยตกใจหมด ตกใจหมดคือตกใจแทน
Do something.
ตกใจคนแทนผีเลย
Are you here?
ไม่เห็นมีอะไรเลย Margaret Jackson Margaret Jackson Are you here? อ๋อ เมื่อกี้โคมไฟตรงทางเดินกระพริบแบบพี่ ไม่เห็นมีอะไรนะ Margaret Jackson
เอาเลือกตัดสิ
Margaret Jackson Can you hear me? Can you sing a song for me? Margaret Jackson
อย่าพูดชื่อมันเยอะ อยู่จะ ไรอะคะ
Come to me. Come on. Are you hungry? How old are you? How are you doing? ถามเพื่อนเลย what the fuck พี่
You so blue shit.
กลัวว่ะพี่ไปดิ
You blue shit Margaret You blue shit มันต้องด่านะครับเกมเนี้ย ขออภัยนะครับหยาบด้วยนะครับ Margaret you so bullshit.
เฮ้ย
โก้มันมาโก้
ปิดไฟกดเลย
พี ที เนี่ยด่ามันเงี้ยนะคือการด่าผีก็คือคือการทำให้ผีโกรธมากขึ้นนะครับก็ขออภัย
เขาเรียกว่าการยั่วการยั่ว
เออใช่การยั่วโมโหของผีนะครับก็ขออภัยในหน้าที่ด้วยนะครับ มันหามันหานานมากเลย
พี่
โก้มันมาโก้มันมาโก้มันมา โก้ หายไปแล้วก็
โอเค
รอก่อนครับไปดูเช็ค sanity ก่อน
ดูที่เฟิร์สพี่
Man you so blue shit.
โอ้มันจะเฮ้ยเฮ้ย พี่พี่เอา ยู วี light ส่องปะ
เดินสอดดิสอดดิ พี่เช็คค่า sanity ก่อน โหมันเดินบ่มันเดินบ่อยมาก
แต่ผมเห็นรอยเท้าไม่เห็นรอยนิ้วมืออะไรเลยอะ มันไม่มีเลยอะ
พี่เหมือนกดออฟเลยตอนเนี้ย หรือมันอยู่บนหัวเราวะ ก็
ว่าอะไรพี่ อุ้ยพี่ ผมโดน ละ
<laughs> ก็ ตายต่อหน้ากล้องเลย ลืมบอกว่าเชนเชนตี้ก็เยอะอยู่ด้วยหว่า เอาไม่ไม่เล่นมุกเราหรือวะ
ห้ามพูดพี่
อ๋อโอเค
พี่ผมตายตัวหัวจุ่มก็ไม่
คือมันเดินไปมาเลยอะครับทุกคนตอนเนี้ย เขาว่าไงอะ สุดท้ายละ เฮ้ยของใครเนี่ย ไป
พี่ผม มันมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยเมื่อกี้
เปิดประตูไว้ก่อน เออ ผมดูก็ออฟกันครับ โอเค ดูกดออฟกันก่อนนะครับ มันเดินไปเดินมาตอนเนี้ยงงมากเลย ผมไม่แน่ใจมันไม่เห็นต้นออฟฟิศก็เป็นผมก็ไม่เห็นนะเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
คือ งงมาก
เอ้ย อาจจะไม่ใช่ Phantom แล้วปะ
ตอนนี้มันมี Banshee กับ Phantom อะ
ถ้าเป็นตัวอื่นฮา
Banshee ก็คือหา fingerprint อะ แล้ว Phantom มันต้องหา ghost orb แต่ก็ไม่เจอ ghost orb เลยตอนนี้ งงมากแล้ว
Ghost Orb อืมไม่เห็นละ
ผมต้องดูตอนเป็นไฟอะ โอเคแล้วเรามาดู ghost orb แบบ แบบนี้กันนะครับเรามาดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า คือมันเดินทั่วห้องนี้เลยนะครับ แต่แง่ ghost orb ก็ จริงด้วยต้องหาใช่ต้องดูในที่มืด
ถามจริง ทำไมผมต้องตายก่อนด้วย
คำตอบคือ Phantom นะครับผมโอเค แล้วก็ ล่าท้าผีเสร็จแล้วนะครับผมก็
ทำไมผมต้องตายด้วย
เดี๋ยว
พี่ผมยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
โดนผีเข้าบ้านไปซะ
แล้วมันแล้วมันปิดได้ด้วยอ่ะ
คำตอบก็คือ Phantom
โอ้โหผมเก่งจริงเลยว่ะ
จริงๆไง